เอ่อหลังจากที่เราเลิกวิ่งแล้วก็ มาหาข้าวกินนะ ราดหน้า บรรทัดทองครับ ตอนนี้ราดหน้าแถวบรรทัดทองนะ มา
Wow.
เราได้แล้วราดหน้า ก็ สายครับ ปรุงเลย คือหิวข้าวเราจะไม่ไปวิ่งแล้วเราจะหาของกินนะ ใส่ของกิน อ่า ครับกินข้าวครับ จัดไปฮะ
ก็ราดหน้าแถวบรรทัดทองนะครับผมก็
สี่สิบห้าบาทครับราดหน้า
อร่อยอยู่ครับผม
ธรรมดาแบบธรรมดา
ราคา สี่สิบห้า บาท ธรรมดาครับ ได้เยอะนะครับ แล้วรสชาติอร่อยด้วยแบบบางทีไม่ต้องปรุงก็อร่อยครับ ผมเลิกวิ่งแล้วก็มา หาของกิน ไปเรื่อยครับผม
มาแล้ว อ่า อืม อร่อยครับ
เสียงผัดกระทะดังโคลงเคลงโคลงเคลงครับ เข้า ลูกค้าเยอะร้านนี้ ครับ เส้นใหญ่ก็อร่อยอยู่นะฮะ นุ่ม คะน้าก็กรอบอร่อยอยู่ รสชาติอร่อยมากครับ ผมก็กินไปจนจะหมดแล้วนะครับ น้ำเขาข้นมากเลยนะครับ น้ำอร่อย อืม
เลยฮะ ก็อร่อยมาก พักกินข้าวกินน้ำกันด้วยนะครับ
ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ